ครับสวัสดีครับ ทุกๆคนทุกท่านทุกมุมทุกหม่องทุกแก่ทุกบอล ที่กำลังติดตามรับชมคลิปของอนันต์ ออนทัวร์ครับ ครับพอพันละลอครับมื้อนี้วัยรุ่นวัยรุ่นนะครับเนาะ นี่ครับมีแต่งัววัยรุ่นนะครับมื้อนี้ ครับมื้อนี้เอดีฟาร์มครับ อ่าบ้านหนองกับครับ ตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับ นี่พี่น้องอยากได้หน้าหนาตันๆแบบนี้นะครับเด้อ ครับนี่ มื้อนี้พามาเบิ่งเอาอาจากนั้นก็สิพาไล่เลี่ยง เบิ่งราคานะครับคันพี่น้องเห็นเราอยากได้กะเบอร์โทรศัพท์ผมมาขึ้นไว้นี่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็นงัวผูงัวแม่ด้วยครับเด้อนี่ วัยรุ่นทั้งนั้นเลยครับมื้อนี้ นี่ครับพี่น้อง คืองัวพร้อมสิไปเฮ็ดนอเฮ็ดแนวนะครับเนาะพุ่นเอาโอ้เพิ่นนี่แม่ คุ้มเสื่องมือมูคักเด้เพิ่นนี่หื่นขนาดเด้เพิ่นนี่ นี่ครับเอา บัดนี้ก็สิพาไล่เลี่ยงเบิ่งราคา ไปพร้อมๆกันเลยครับพี่น้องมีงัวแม่ดูอยู่อาจจะสองโคมนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ผมพอกันที่เก่าเนาะ
ครับ
มื้อนี้ งัวเธอขึ้นหลายครับเถอะมื้อนี้
มันนี่คัดไม่แต่บักรอๆแล้วครับผม
มีแต่วัยรุ่น
ครับ
ครับซื้องัวอยู่ฟาร์มเฮากะเบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์หกหนึ่ง สองสองแปดหนึ่งหกเก้าห้า
อืมนี่
ไอดีไลน์กับเบอร์นี้เลยครับพี่
เบอร์นี้ ไอ ดี ไลน์เฟซ
ครับเฟซกับแอดธวัชชัย
แอดธวัชชัย อ่ะพี่น้องนี่เด้อช่องทางการติดต่อการรับประกัน
หนึ่งเดือนคือเอาครับรับประกันทุกแผลครับขาทกขาถอนโค้งพุดมดลูกออก
หนึ่งเดือน การ หนึ่งเดือนทุกแผล
ครับรับประกันท้องก็หนึ่งเดือนคือกัน
อ่า บัดนี้การส่งเด้
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับพี่
โอ้เด็ดสุดยอด
ถ้าตัวใดที่แบบผมบ่บ่ได้ร่วมส่งก็คือ ผมจะบอกตามคลิป
สิบอกไว้ในคลิป
อ่า
มีตำหนิพอตำหนิก็สิบอก
แล้ว ตัวใดมีตำหนิหรืออย่างอย่างใดผมก็จะบอกครับเล็กๆน้อยๆครับ
อืม บัดนี้ราคาที่พี่น้องสิฟังต่อไปนี่ต่อได้บ่
ต่อได้ครับพี่ต่อได้ทุกตัวเลยครับแต่ตัว้ใดตัวใดผมบอกว่า
ต่อได้สุดตัวเนาะ โอ ละ
อ่าร่วมทรงหรือว่าต่อไปไหนผมก็จะบอกในคลิป
อืม
ครับ
โอ้ตัวนี้คือหนาดีเนี่ยลูกพ่อได้หน่อยเนาะ
อ่า ตัวนี้เลือดน่าจะเห็นเขาไอ้ว่าไอ้ ลูก อียังวะ
เป็นตาจากใหญ่เดี๋ยวมันง่วนหน่อยๆดีเนาะเนาะ
ครับ แม่มันเห็นเขาว่าว่า
เอา อืม
เลือด
เฮาไปเบิ่งตัวที่แรกทางไหน
อ่า ไล่มาจากผุนดีกว่าพี่จะง่ายดี
มามา ไล่มาแต่ผีเนี่ยพี่น้องเนาะ
อ่า
ปื๊ดมือนี่ไหม
ซุ่มนี้ไม่ได้บักซุ่มนี้ไม่ได้เลือดเรื่องสูงครับพี่ ครับมีแต่สายเลือดดีๆ
เอา
ครับ
เบิ่งกันตัวที่หนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
ตัวที่หนึ่งนี่ พอพันได้จักเดือนจักปีแล้วครับเด็กตัวหนึ่ง
ตัวนี้อายุอ่าสิบสองเดือนครับพี่
อายุสิบสองเดือนเป็นลูกพ่อใดครับ
ตัวนี้ลูกอาปาเช่ครับผม
ลูกอาปาเช่ความสูงเดีย
สองร้อยสี่สิบบวกครับตัวนี้
ร้อยสี่สิบบวกลูกอาปาเช่
ครับครับ
อายุสิบสองเดือนกับปีหนึ่งพอดีเนาะ
ครับครับ
บัดนี้ราคาให้พี่น้องเท่าไหร่นี่
เอา สามหมื่นสี่พันบาทครับพี่
สามหมื่นสี่พันเอาพี่น้องงัวไปทำเงินนะครับเด้อบัดนี้ครับสามหมื่นสี่พันพี่น้องเบิ่งอยู่อย่างได้กะโทรมาต่อเอาได้ส่งฟรีส่งภาคอีสานเบิ่งช่วงท้ายนะครับเด้อคนหางไง
ครับ
เอาเบิ่งแข้งเบิ่งขาครับ ถือว่าข้อใส่ได้เนาะ
ตัวจริงนี่ใหญ่ครับได้
น้ำใต้น้ำล่าง ขาหน้านี่ซื้อ
ครับตัวตัวจริงใหญ่แห้ง
เอียดเหลียดเลย นอกตรงขาขาตรงนอกครับเบอร์ที่หนึ่ง คุณอ่ะ
ครับเดี๋ยวไล่เบิ่งกันได้
มี มีเอกสารหลักฐานบ่
มีครบครับพี่ใบหลอดมีครบ
อ๋อ ตัวใดลูกพ่อใดมีเอกสารให้เนาะ
ครับแมนครับนี่ครับ
พุ่นอ่ะถ่ายหนาตึบโอ้มันยืดขึ้นมาน้อยตัวนี้ อันนี้ว่าผูกผูกต่ำพอเนาะมันเลยก้มหัวเนาะ
แมนครับ
ให้มันผูกสูงๆนี่อู้งามงามใหญ่เด้อครับเด้อพุ่นอ่ะหัวหน้าผากเบิ่งไม่เยี่ยมลูกชายอาปเชข้อครับข้อ หน้าขาดำเต็ม อืม เอาพี่น้อง มีตัดจัดจัดรอๆจัดจัดเลยมันนี่ จัดชุด วัยรุ่นให้เลย <laughs> ชุดรอ รอจัดจัดเลยเนาะ นี่คือเบอร์ที่หนึ่งครับเอาสุกด่างขึ้นไปครับบัดนี้ สิเบิ่งตัวที่สองบาท อุ้ยด่างไหมอ่อนซ่อนเนาะ นี่ อ่ะ
งัวมันหลายไหมครับมันเลยไม่มีบางผู
เอาเบิ่งตัวที่สองครับบัดนี้ตัวที่สองแดงแดง
ครับ นี่ครับเบิ้งนี่เวลามันเฉิดครับนี่
เออนี่นี่ตอนตอนยกพนยกขึ้นมึงงามบ่พี่น้อง นี่เบอร์ที่หนึ่งนะครับตอนยกขึ้นพูดอ่ะ อ่ะราคานี้ต่อได้ครับ เบอร์ที่สองครับลูกพ่อใดครับ
ตัวนี้ลูก เค เอฟ หกแปดครับพี่
เบอร์ที่สองลูกไส้เค เอฟ หกแปดความสูงครับ
ครับ สูงร้อยสี่สิบห้าครับพี่
สูงร้อยสี่สิบห้าอายุจักเดือนครับ
ตัวนี้อายุสิบสองเดือนคือกัน
ตัวนี้ก็อายุสิบสองเดือนบัดนี้ได้มัดสุแนวเลยเพิ่นนี่
แม่นครับใหญ่ดีครับตัวนี้
เออ
ใหญ่ใหญ่
อันเบอร์ที่สองนี่ราคาเปิดไลฟ์ไปไหน
เบอร์ไปสามหมื่นห้าครับพี่
สามหมื่นห้าพัน นี่ครับพี่น้องงวดทำเงินครับ
อนาคตนี่มีร้อยหกสิบบวกแท้
อืมงวดทำเงินพี่น้องเด็ดไปกะ คือไปฝึก ไปจับให้มันคุ้นเนาะ
ครับ
เตรียมปืดหนาข้างเด้อลูกเคหกแปดหนาคักหนาเนี่ยเนาะ น้ำไต่น้ำล่างคอครับเปิ้นขาใหญ่ปันสปูนหนาแปด
คงงามเลยวะ
ข้อตรงเล็บตรง นอกพูนอ่ะ พูนอ่ะแดงซ้ำๆเนาะพลิกด้านนี้ครับพลิกพลิกไปด้านนี้เนี่ย ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ย ว่ามันหลาย นี่ เอาด่างมันสุกไปเออ นี่ไม่เยี่ยมสูงร้อยสี่สิบห้าเด้ งวดปีเดียวได้นี่ ใครหามือถือว่าดำ เสมอดีเนาะ
ครับ
งวดน้อยอยู่ได้ครับปีเดียว สูงร้อยสี่สิบห้านี่บ่ธรรมดาใหญ่หนา มึงอยู่อยากได้ก็โทรมาเลยครับอย่าโทรมาต่อเอา นี่คือเบอร์ที่สองครับ ราคานี่พี่น้องมักสนใจทักมาด้วยครับเด้อ บัดนี้มาเบิ่งตัวที่สาม มีตัวที่สามนี่สีนี่แม่พี่น้อง สีเม็ดมะขามเลยครับ ตัวที่สามนี่ไข่หำใหญ่ตัวนี่แม่ ตัวนี้ลูกพ่อใดอายุจักเดือนครับ
ตัวนี้ลูกเคฟไอ้เจ็ดสองครับพี่
เจ้าสีประดูโอ
ครับทับได้แล้วครับตัวนี้
้ สีคือพอดีเนาะ
ครับ
ลูกเคฟเจ็ดสองอายุจักเดือนก่อน
ตัวนี้จะเข้าสองปีแล้วพี่ทับได้แล้วครับตัวนี้
สิ โอ้สี่เข่าสองปี
ครับ
สี่เข่าสองปีนี่คือเริ่มหัดแล้วเด้พี่น้อง
ครับ
เพราะว่างัวที่ทับนี่ตั้งสองปีนิดๆครับขันอยากให้มันเจง ไข่หำครับเสมอย้อนโอนต้น
พูด
ข้อขาเล็บ
บอกมันเอาไปเอาตัวขา
อื ม มีองศาครับ โอ้หนอกใหญ่ข้างเนาะ หนอกตั้งโจโก้ครับขานี่ใหญ่ ขาแข็งแรงเบิ่งแข็งแรงบึกบึนดี ราคาครับเบอร์สาม
เอาสามหมื่นเจ็ดหาครับผม
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยไม่พี่น้องหนาครับเด้อ
ครับ
เอาบันนี้แง่แง่แง่ตัวนี้ออกมาครับ แง่ตัวอยู่นี่ออกมั้ง เต็มเต็มเออเออนี่ไม่เสีย ลูกไส้เคเอฟเจ็ดสองครับเจ้าสีประดู หนา เต็มตาครับโค่นหางไงปันหางแข ลึกตึดเลยพี่น้องพูดอ่ะ คอขาเล็บดีขานี่ปานเสาปูนหน้าแปด หำใหญ่นี่ครับตัวนี้เอาไปเอาไปขึ้นรถหาเงินเลยครับเด้อตัวนี้ สีนี่นี่คนมาแข้งครับนี่เห็นว่าทับเพิ่นน้ำบานนี่ไม่หลายแต่สีนี่แหละครับนี่ ผู้ใดเห็นก็อยากได้ครับสีแบบนี้ นี่ครับ งามใหญ่หนานี่คือเบอร์ที่สาม ต่อมาเบอร์ที่สี่ครับ เบอร์ที่สี่เป็นลูกพ่อใดอายุจักเดือนครับ
ตัวนี้อายุอายุไอ้ลูกแจ็คพอตครับผม
เป็นลูกชายของแจ็คพอตอายุ
ครับ อายุสิบสองเดือนครับพี่
สิบสองเดือนหนึ่งปียังพันพ่อทับแต่ว่าหนอกไงขาใหญ่ลำโตหนาดีลึกครับตัวนี้ บันนี้เปิดราคาหลายเป็นเลยครับ
เอาสองหมื่นเก้าพ่อพี่
ตัวนี้สองหมื่นเก้าพันอ้าวครับเงินบ่หลายก็ได้พอพันรอ ไปไว้ถัดคุ้มฝอกคุ้มฟุ้ง บัดเพิ่นพ่อทับ ก็หาทับเลยพี่น้อง ขาตรงนอกตั้ง มีแต่เนื้อหนาครับมือนี้ หน้าผากผ้าเพิ่นตัวนี้ใหญ่ โอ้ อันนี้งัวน้อยอยู่ดิครับ ไข่หำนี่ดำครึ่งใบเลยเสมอ
ผ่าเด้อ
ขานี่ แข็งแรงครับขาแข็งแรงไงดีนะ นี่ครับในราคาเท่าไหร่ก่อน
สองหมื่นเก้าพันครับพี่
เนี่ยสองหมื่นเก้าพันนี่พี่น้องเอาครับ รอรอรอเล็กลงมาอีกจักหน่อยเนาะ มีแต่หน้าหนาครับมันนี่มีแต่ทายหน้าหนาเลย เบอร์ที่ห้าครับบัดนี้ เบอร์ที่ห้านี่ลูกพ่อได้ครับ รอน้อย
ตัวนี้ลูกคิวโก้ครับผม
ตัวนี้เป็นลูกไส้ฮิวโก้จักเดือนครับ
ตัวนี้อายุหกเดือนครับผม
ลูกชายฮิวโก้อายุหกเดือนมาเบิ่งแข้งเบิ่งขาครับ พูนบัดนี้ขาใหญ่องศาดี นอกตั้งหลังเปท้ายโอ้หนาเนาะท้ายเนาะ
ครับ
เงี้ยด่าขึ้นมาทั้งพี่บ้างครับเลย สุกด่าขึ้นนะพี่ อือปื๊ดงอนหน่อยครับ โง่หน่อยแต่ว่าหนา หนาครับไม่หนาอย่างโคตรรอเลยนะ นี่น้ำใต้น้ำล่าง ไทยราคาใดเนาะครับนี่
เอาสองหมื่นสามห้าร้อยพี่
อ้าวตัวนี้สองหมื่นสามพันร้อยด้วยครับเด้อเบอร์ที่ห้า นี่ครับนี่คุณอ่ะ อื้อไทยคือหมูเนาะ ให้หำดำเสมอเสมอครับ ว่าขาเล็บผาใหญ่ไทยนี่หนาแห้ง <laughs> หนาคักหนาเนี่ย ลำโต นี่เบอร์ที่หาด้วยครับเด้อนี่ งูหน่อยๆ ต่อมาเบอร์ที่หก โคตรหนาบาดเนี่ย เบอร์ที่หกนี่มันลูกพ่อใดเนาะครับเนี่ย
อะไรครับ
ลูกเบอร์ที่หกลูกพ่อใดครับ
ตัวนี้ก็ลูกฮิวโก้ครับผม
ลูกไซเฮียวโก้
ครับ
โอ้
หกเดือนเท่ากันตัวนี้
หลังนี่เป็นร่องเอาน้ำเทได้มันเครื่องขวดตัวนี้
ครับ
ข้างอยู่เนี่ยเนี่ยเบิ้งพี่น้องหลัง หนอกไง หน้าผากหน้า ข้อ ขาเล็บ มีมลูกไส้เฮียวโก้ปื๊ดหนาคักตัวนี้เนาะ หนาก็มูแท้ๆเด้อตัวนี้เนาะ อายุเจ็ดเดือนก่อน
ตัวนี้อายุเจ็ดเดือนครับผม
อายุเจ็ดเดือน
ครับ
หนังอยู่เลยครับนี่
หน้าตารอครับ
หนุ่มติดมือ ราคาดีครับ
สองหมื่นห้าครับพี่
สองหมื่นห้าพันเบอร์ที่หกครับ
ครับ
ติดดำขอบหูดำ โหดรอป้าดพี่น้อง โหดรอเลยครับสองหมื่นห้าพันพันนะ เบิ่งเบิ่งไทยเบิ่งไทย คักโกหมู สามร้อยโลผมนี่นี่ไทยอ่ะ ตันจือลือครับ อู้หามพลาดด้วยครับนี่สองตัวนี่ รอเล็ก นี่สองตัวนี่ท่านพี่น้องเด่นงัวพ่อพันธุ์นี่ห้ามพลาด ลูกฮิวโก้ทั้งสองตัว หนาคักอีหลีครับเนี่ยเบอร์หาเบอร์หกเนี่ยเบอร์หกนี่หนาก็มูเลยนี่ งัวน้อยอยู่แต่มันหนาคัก
ครับหนารอนำตำนี้เพิ่นก็ยังมีบ่อนฟังพุ่นครับหู
หูเป็นยัง
เห็นบ่ครับนั่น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 ครับตรงนั้นแหละครับ
โอ้หูเป็นหู
ครับ
ห้อยห้อยเขาจ่อห้อยอหย่างนึง
นายเฮาก็เจาะมั้งครับเห็นแต่ก่อนว่า
หรือหรือจะห้อยบาทตัวน้อยผมเนาะ
ครับ
โอ้
แต่ว่ามีผลยังครับครับแต่ว่าเรื่องผมว่าสุดยอดอะงวดตัวนี้
ว่าเป็นหยังเนี่ยครับ อืม ว่าแต่มันหนาไหมมันหนาเด่นทั้งหนาทั้งเลิกเด้ตัวนี้
หนาว่าเลือดลอยครับผมเบิ่งว่าหนาเพิ่นน่ะ
โอ้ยเดือดร้อยแพ้มันเพิ่นแล้วนี่
ตัวจริงนี่งามแฮงเด้
อืม คอขาเล็บถือว่าใช้ได้เนาะ
ครับนี่สองตัวนี่ครับผมผิดหวังเลย
ฮิวโก้ทั้งสองตัว
ครับ
มาหาเบอร์หกต่อมา
ยื่นนี่งามแฮงครับเบิ่ง
แม่น
<laughs> เลือกอะไรครับผมว่าสองตัวนี่
เอ้ย เอ้ยพุ่นน่ะมึง
ใส่นี่ นี่เจ็ดตัวนี่ว่ามีตัวงามเลยพี่ ครับต้องมาเบิ่งตัวจริงอ่ะ
อืม หกเจ็ดตัวนี่ติ
แม่น
เอาเบอร์ที่เจ็ดมาเนี่ย เบอร์ที่เจ็ดลูกพ่อใดครับจักเดือนครับ
ตัวนี้ลูกพริกแดงครับพี่
ลูกชายพริกแดงอายุ
เจ็ดเดือนครับผม
เจ็ดเดือนอ่านี่ก็ตัวที่เจ็ดนี่ก็ถือว่าใส่ได้ ลำตัวเงาครับตัวนี้
ครับ
นี่เงานี่สูง สูงกว่าว่าร้อยสามนี่ละเหยียบเหยียบเหยียบเนาะ
ครับร้อยสามสิบแม่นครับ
เกือบถึงร้อยสามราคาเปิดร้านไหมครับ
เอาหมื่นหาพ่อพี่
หนึ่งหมื่นห้าพัน
ครับ
นี่อ่ะครับตามสภาพตามความงามตามความรอ
ครับ ครับ
ตามความหนาด้วยครับเด้อ หนึ่งหมื่นห้าพัน เอกสารนี่มีให้ทุกโต
มีครบครับผม
อืม อันนี้ชื่อชุด ชุดอ่าพอพันรอเนาะ
แม่นครับในชุดพ่อพันธุ์
มีอยู่เจ็ดเบอร์พี่น้องเหมาไว้หมดทั้งเจ็ดโตด้วยครับเด้อลดราคาได้หลายช่วงมองด้วยกัน
เพราะว่าเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเพราะว่ามีแต่
มีแตะโคตรเลย
งามเลย ตัวจริงนี่ผมว่าหนาให้อย่างหนาเลยแหละ
แมน เบอร์หนึ่งฮอตเบอร์สี่ครับ เมื่อหนึ่งปี
ครับ
วันนี้
แต่อาตัวเบอร์สามนี่ทับได้แล้วครับผม
เบอร์หาเบอร์หกเบอร์เจ็ดนี่
อันนี้คือพ่อแม่
มาหน่อยด้วยครับเด้อ
พ่อพันธุ์
อ่าเอาเบิ้งเบอร์แปดนะครับนี่
อันนี้แม่สาวครับพี่
มันนี่เป็นเป็นชุดตัวแม่ที่บ้านเนี่ย
ครับชุดแม่สาวหน่อย
เอาครับเป็นงัวสาวน้อยวัยรุ่นเด็กน้อยด้วยครับเด้อ
ครับ
ลูกพ่อใดครับอายุจักเดือน
อันนี้บ่บ่รู้ไหมพี่
บ่ฮู้ฮู้
ครับ
อายุฮู้บ่
อายุก็ประมาณ หาเดือนเนี่ยมั้งผมว่าครับแยก
อืมห้าหกเดือนนี่เนาะ
ครับแยกแม่มันมา
ความสูงก็สิประมาณร้อยยี่
ครับอาจจะร้อยยี่สิบลงนะครับประมาณนี้ละ
อ่า เออเอาร้อยยี่สิบลงเนาะ
ครับ
เป็นตาฮักครับ เป็นตาฮักเป็นตาเลี้ยงนั่นเนาะ
ทำไมเพิ่นใหญ่ใหญ่เด้
งามๆโอ้ลำตัวสวยตัวนี้แม่หลังล่องอยู่นี่เนาะเครื่องดำ ขาดีขาตรงขาซื่อขาเหยียดอ่ะแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับเด้อแม่นี่พุ่นอ่ะ บัดนี้ อันเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เอา หมื่นพันพี่
หมื่นกับอีกหนึ่งพัน
ครับหมื่นพัน
โอ้เครื่องดำงาม ชุดสาวน้อยด้วยครับเด้อหนึ่งหมื่น เบอร์ที่แปดเนาะ
ครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
อ่ะพี่น้องเมืองอยู่ให้แม่นดักได้กะ บามาโทรมา บัดนี้เบอร์ที่ เบอร์ที่แปดเนี่ยสาวน้อยเบอร์ที่เก้าครับกับสาวน้อยคือกัน
ครับ
เบอร์ที่เก้าอายุจักเดือนครับ
ก็หกเดือนครับพี่
อายุที่เก้าเบอร์ที่เก้านี่อายุหกเดือนความสูงกับซ้ำกัน
ครับ ต้นไหนสูงกว่าอยู่
สูงกว่านี้เนาะการเฉียดร้อยยี่เนาะเครื่องดำคือกัน
ครับ ครับ
ลำแข้งลำขาโค่นหางเหลี่ยมโตใส่ได้นอกตั้งดีขาซีขาตรงขาเหยียดดีนี่ราคาได้ครับเบอร์เก้า
เอาเก่าพันหาพี่
เก้าพันหา
ครับ
เบอร์ที่เก้านี่ครับตัวนี้นอนนี่เก้าพันหาด้วยครับเด้อบ่ถึงหมื่นนี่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 โอ
ครับเก่าพันหา จะเลี้ยงครับพี่
ขางามเด้อขางามเด้อนี่พี่น้องนี่ ขางามนี่นี่ครับเบอร์ที่เก้า นี่เบื้องทาง มันเดือดดีเนาะนี่คอแข้งขา เนี่ยครับงามงามต่อไปเบอร์สิบครับแง่ดากทั้งคุณนะครับ สุกดากไปสุกดากออกไปทั้งคุณครับ มันมันเข่ามันเข่ามุม
แม่นครับ
เราต้องเอาต้องเอามือซุกไหมครับ
งบงบ งบมันหลายไหม
ต้องเอามือซุกออกไป แห้งตื้นครับบางทีอันนี้แห้งตื้นเอามือดึงออกไปเลยครับนี่ เออดึงค้างไปเลยเออนี่นี่พูดอ่ะ <laughs> บ่ยอมออกมาเลย
ตื่น
โอ้ครับเบอร์ที่สิบงามเพื่อกันเด้อเอาตัวใหญ่ตรงขึ้นมาเติบเออเอาดีแล้วบัดเนี่ย เหลี่ยมสวยเลยเหลี่ยมเบิ่งงามบัดเนี่ยโอ้งามงามงามเบอร์สิบนี่เนาะ เนื้อหนังดีเนาะ
นี่ แม่สาวครับพี่
อายุกี่เดือนครับ
ต้นนี้ก็วางแปดเดือนครับผม
แปดเดือนความสูงกับเบียดเบียนร้อยสามเนาะ
ครับ ร้อยสามสิบขึ้นครับตัวนี้
ร้อยสามสิบขึ้นเลย
ครับ
แปดเดือนราคาเท่าไหร่ครับเบอร์สิบ
แปดเดือน เอาหมื่นหาพ่อพี่
อ่าหนึ่งหมื่นห้าพันโอ้
ครับ
งามๆสิเป็นตะเลียงได้เนาะนี่นี่
หมื่นหาพัน
เบอร์ที่สิบด้วยครับเด้อหนึ่งหมื่นห้าพันอ่าพัน นางเบิ่งด้านนี้เพิ่นนำ ถ่ายหนาดีครับถ่ายหนาถ่ายเปิดถ่ายตุนถ่ายนู่นดีครับ
หนาดีเด้
อ่าลึกดีลึกดีอ่านี่ครับเนาะ บัดนี้สุกเพิ่นไทพี่ได้บัดนี้ สุกไปไทพี่ครับบัด อืมอ่า เนี่ยเบอร์เบอร์เบอร์ที่สิบเอ็ดครับบัดนี้ เบอร์ที่สิบเอ็ด เดี๋ยวอะไรง่วงมากกว่าเนาะ
ครับ
อ่ะเบอร์ที่สิบเอ็ดครับมุมนี้ย้อนแสงนี่พี่น้องเบอร์ที่สิบเอ็ดนี่สีนี่มาเลยครับ ผู้มักสีแดง ท้ายก็ถือว่าเปิดนุ่นตุนดี
ครับ
เครื่องดำล่ามครับ ขนปุยๆด้วยครับขนพระไลโลนเนาะ อายุหลายเป็นไดครับ
แปดเดือนเก้าเดือนล่ะพี่
อายุแปดเก้าเดือนแต่ว่าความสูงนี่น่าจะร้อยสามสิบบวก
ครับ ครับ
หรือถึงสามสิบห้าประมาณนี้เนาะ
แมนครับผม
อ่าเบอร์ที่สิบเอ็ดแดงด้วยครับพี่น้องเด้อแดงงามนี่นี่นี่ครับเบอร์ที่สิบเอ็ด
งว
นี่นี่ โอ้ นี่ครับไม่จีมกันเลยพี่น้องบัดนี้ นี่ครับพี่น้องโอ้งามงามงามครับเลย แล้วพอมันเพิ่นออกมาสีแดงงามนี่ครับมันเบียดกันนะเพียงเนาะราคาเท่าไหร่ครับเบอร์สิบเอ็ด
เอาสิบห้าครับพี่
หนึ่งหมื่นห้าพัน
ครับ
โอ้งามงามครับบัดนี้ สีนี่เก็บมากงามขนาดครับเครื่องก็ติดดำดี นี่ครับ ถือว่าลำตัวเงาด้วยครับนี่ลำตัวเงาท้ายยกท้ายยกท้ายเปิดดี นี่คือเบอร์สิบเอ็ดด้วยครับเด้อราคานี่ก็มากะค่อยทักมาเนาะ นี่ครับ เบอร์เก้าเบอร์สิบเบอร์สิบเอ็ดงามๆทั้งนั้นเลยครับ
ครับ
ต่อมาเบอร์ที่สิบสองครับบาทเนี่ย แขนจูโก้ออกมาสีมุมๆเป็นเพศเมียคือกันด้วยครับเด้องูแม่สาวน้อยอายุจักเดือนครับ
ต้นนี้แปดเดือนครับพี่
แม่สาวนี่อายุแปดเดือนอ่ะครับแม่บอกอีกตัวหนึ่งด้วยครับเด้อแปดเดือนออกสีมุมๆดำๆ ข้อขาก็ถือว่าตรงเหยียดดีเนาะ
ครับ
น้ำล่างก็ซื้อท้าย ท้ายกันนาดีได้พี่น้องโค่นหางใหญ่ๆตัวนี้ครับนี่ นี่ครับตัวนี้โค่นหางใหญ่ๆนี่นี่อืมเบิ่งลำหางตรงดีซ้ำ โค่นหางใหญ่ลำตัวเงาครับหนังหนา
หน้าตาดีอยู่เด้
อืมเบอร์เบอร์สิบสองราคาเท่าไหร่ครับ
เอาหมื่นสองพี่
หมื่นสอง
ครับหมื่นสอง
ครับสวยๆด้วยครับเด้อ หนึ่งหมื่นสองพันนี่หนางามหนาสวยด้วยเนาะ หนึ่งหมื่นสองพันนี่ครับนี่แม่นี่ ข้อกันหนา ต่อมาเบอร์ที่สิบสามครับสีแดงบาทเนี่ยเบอร์ที่สิบสามอายุ
นี่กับแม่สาว
จักเดือนครับเบอร์ที่สิบสามเนี่ย
เจ็ดแปดเดือนกันนะพี่ตัวนี้
ซ้ำกัน
มีแต่รุ่นเดียวกันหมด
สูงอ่ะนาจะร้อยยี่สิบห้าบวกเนาะ
ครับร้อยยี่สิบห้าขึ้น
อืมเบอร์ที่สิบสาม อ่า เครื่องถือว่าดำท้ายใช้ได้ ข้อขาเล็บถือว่าใช้ได้ราคาได้ครับ
เอาบ่หอนหมื่นพี่เอาเก้าพัน
ตัวนี้เก้าพันบาท
ครับ เก้าพันบ่รวมตัวนี้ต่อว่าไรพี่
ตัวนี้ราคาเอาเลย
ครับราคาเลยเก้าพัน
อ่าครับ เก้าพันนี่เป็นราคา ส่งให้พี่น้องเลย
ครับ
ก็น่า
ส่งตัวนี้ส่งฟรีร้อยโลครับตัวนี้
ก็น่าสนใจส่งฟรีร้อยโล
แมนแมน
โอ้ ตุนค่ารถหลายเติบอยู่เด้เนาะ
<laughs> ส่งฟรีร้อยโล
ร้อยโลถึงสามพันบาทพุ่นเด้
หา หาอะไรล่ะผมว่า
เออ ถือว่างามใช้ได้ละ
ครับ งัวบ่หอนหมื่น
เออ อ่ะนี่เบอร์สิบสามเนาะ
ครับอันนี้เอาตัวนี้นะพี่นี่
ตัวไหน
นี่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 
เอาเบิ้งเหลี่ยมท่านี้จักหน่อยก่อนพี่น้องให้พี่น้องเบิ้งนี่ครับเก้าพันบาทส่งเลยเด้อพี่น้องเด้อ พอขาเรียบดี เบอร์ที่สิบสี่
ครับอันนี้ก็
บักขึ้นกามตัวนี้ไหม
ครับพ่อพันธุ์น้อย บัก
บอพันน้อย
เอาใหญ่
คุ้มทับเขาตะพื้นตะพื้นครับเพิ่นเนี่ยนิสัย
มา คุ้มฝูง
นิสัยเจ้าสู้ขนาดเลย <laughs> คุยหลังดำตัวนี้ มึนแล้วก็ดื้อเด้นี่
ครับ
ทับฮอดซุ่มดูกันมูถึกน้ำกันแม่นนี่แม่คุ้มเขาตะพื้นแม่นนี่แม่เอ้ย จักเดือนแล้วครับนี่
อันนี้ก็หาหกเดือนครับพี่
อ่าห้าเดือนมันลูกพ่อใด
อันนี้ไม่รู้ไหมครับ
บ่ฮู้ลูก
ครับ
ฮู้แต่ว่าเพิ่น <laughs> ขึ้นเสื่องดีพี่น้อง งัวใหญ่ก็ขึ้นงัวน้อยก็ขึ้นเพิ่นนี่เออเขาทา <laughs> น้ำราง ราคาได้ครับเบอร์สิบสาม
เอาหมื่นพันพี่
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
ครับหมื่นหมื่นพัน
นี่เอ้า ผู้ใดหางัว
นั่นคู่มันครับนั่นคู่มันตัวนั้น
ไปคุ้มฟุง คู่มันตัวนั้นติ
ครับอีแม่สาวหน่อยแต่ว่าเปิดหมื่นพันอ่ะ
แม่สาวน้อยนะ โอ้มันน้ำกัน
ครับ
นั่นเด้อครับเด้อคู่มันเหงาม่วง
เดี๋ยวจะเอาคู่ก็ได้
เอาเป็นแพ็คคู่ได้ไงเนาะ
ครับ
นี่นี่ครับโอ้ รอรอมึนกำลังดื้อครับกำลังดื้อ คุยหลังดำตัวละเพิ่นเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะฮึดฮึดขนาดนี้ครับฮึดขนาดเลยตัวนี้ บ้ากาม <laughs> เบอร์ที่สิบสี่ครับ
อีนี่แม่สาวครับผม
เป็นแม่สาวตรงขึ้นมาจากน้อย
ครับ
เบอร์สิบสี่นี่สูงกับร้อยสามสิบเกือบร้อยสี่
ฮะ แม่นสันที่หาเพราะว่าใด
เออได้ได้ครับร้อยสามสิบห้าคืนนี้ละเครื่องอม
ครับ
พอเชียงขาครับตั้งเห็นนี่ละ ถือว่าใช้ได้น้ำใต้น้ำล่างสีก็ออกสีเหลืองเหลืองเม็ดเข่าแดงเม็ดเข่าเนาะ
ครับ
ราคาได้ครับ
เอาหมื่นสามหมดเอาเลยพี่
มองเอาครับหมื่นสามพัน
ครับ
นี่คือมองเอา
บ่ได้ร่วมทรง
บ่ร่วมทรง
ครับต้นนี้บ่ได้ร่วมทรง
นี่คือตัวนี้บ่ร่วมทรงเด้อครับ สูงเติบแล้วไหมนี่แข้งขาถือว่าถือว่าดูขาใหญ่ดีตัวนี้เนาะ
ครับ ง่วงขาน้ำเลี้ยงไหมครับพี่
เออ ก็ถือว่าตกน้ำเลี้ยงนิดนึง
ครับ
เอาไปคุณไปท่อมเอา ต่อมาเบอร์ต่อมานี่ครับนี่
แม่ลูกครับผม
เป็นแม่ลูกบ่
ครับแม่ลูกนี่ลูกคนไหนหน้านาเนี่ย
เอามาพ่อแม่ลูกเลยครับเป็นงัวไทยนี่ละลูกคนตูรูดีดี
ครับ
ลูกก็เป็นเพศเมีย ครับชุดแม่ลูกลูกแม่นี่ลูกพ่อใดครับตัวนี้
บ่รู้ไหมพี่
บ่หัว
ครับ
เป็นพ่อใดแต่ว่าแต่ลูกจูรูดีดี
หนาครับ
หนาดีดีพี่น้อง
ครับหนาแห้ง
บัดนี้จักเดือนลูกเพิ่น
ลูกเพื่อนว่างสามเดือนนี่แหละพี่
สามเดือนลูกตัวนี้ประมาณตัวที่เท่าไหร่เพิ่น
นาที่สองครับผม
ประมาณตัวที่สอง
ครับ
แม่กะร้อยสามสิบบวกเนาะ
ครับ
หรือร้อยสามหาประมาณนี้ครับ นี่แหละครับพี่น้องเป็นตาเลี้ยงครับให้ลูกดีๆงามสิครับงัวไทยบ้านเฮา
คืนเลยเด้
จับง่ายขายง่ายเลี้ยงง่ายครับขึ้นแล้วตัวนี้
ครับคืนแล้วแต่คืนไม่แห้งครับผม
เออเอาเอาได้ไปมืออื่นมือเฮือนี่ขน้ำออกกระทับเลย
เดี๋ยวผมจะเอาบักเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาบักนันทับนะครับมัน
โอ้โหบักดำๆน่ะ
ครับ
บักโอ้ยทับมือนี่
มัน มันขึ้นมาท่านแห้งไหมครับ
เออ
มันมันบ่ท่านให้ให้ต้องผูก
เอาราคาครับบาทเนี่ย
เอาบอลขายนะครับตัวนี้
มองขายเลย
ครับบอลขายหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย
บอลเอาเลยครับพี่
มองเอา
ครับ
ส่งได้เท่าไหร่
ตัวนี้ส่งฟรีร้อยโลครับผม
ส่งฟรีร้อยโล
ครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยคือมองขายครับ
ครับบอลขายแล้วครับ
ส่งฟรีให้อีกร้อยโล
ครับ คือบอลได้ต่อครับตัวนี้
เออ
ครับ
ขึ้นสิทับมือนี้ครับ เสียวบักกัน
ได้ได้ทับแท้ครับนั่นเอาบัก
เอาบักไก่ลูกไก่เจ็ด เจ็ดสองเนาะ
แต่บักเฮือนกามนั่น
เอา เค เอฟ เจ็ดสองมาทับอยู่นี่แหละครับ
ครับ
ตัวที่เบอร์ที่สามเนาะ
แม่นครับ
เอาเบอร์ที่สามมาทับครับพี่น้อง
ทับแล้วครับเมื่อกี้มันบ่ทันให้
อืมมันมันน้ำออกทีโอ้ยน้ำออกแล้ว
มันบ่ทันนิ่งไหมครับ
นี่นี่นี่ครับนี่นี่นี่โอ้น้ำเป็นยางตัวนี้เอาครับพอดีมา นั่นนั่นยางอยู่หน่วยได้พี่น้องคนน่ะโอ้พอง้อขึ้นพอดีครับ
ครับ ทับให้แท้ครับตัวนี้
ทับไห้เลย
แม่น
โอ้เด็ดเลยครับลูกได้ลูกไส้ เค เอฟ
มันเก้าหาร้อยครับ
อืม
รวมส่งร้อยฟรีเอ้ยร้อย
ทับให้พร้อม
ครับ ราคานี่ครับบ่ ต่อบ่ได้ บ่เอาเลยครับ
ประมาณมือแรงค่อยทับเนาะ
ครับมื้อแรงผู้ดีแหละ
บายบายสามบายสี่นี่โอ้ทับให้ฟรีเด้อครับราคานี่บ่รวมทับ
ลูกมันงามเด้
อ่ารวมทั้งทับให้พร้อม
แมน
ราคานี่
แมน
โอ้เด็ดเลยครับมาพองง้อขึ้นพอดีเลยบาทเนี่ย
นี่มึงลูกมันครับลูก
ลูกกับตู้รู้ดีเนาะ
ครับ
ไป ต่อมาเบอร์สิบห้าครับ
นี่แม่ท้องครับผม
เอามาเบิ่งแม่ม่านครับตัวนี้น่าจะร้อยสี่สิบห้าบวก
ครับ
แข้งขาใหญ่ลำโตเง่าพาลูกจากโตครับนี่
ตัวหนึ่งครับผมในท้องตัวที่สอง
พาลูกมาหนึ่งโตได้ทองตัวที่สองทับกับพ่อใด
ตัวนี้ฮิวโก้ครับพี่
ตัวนี้ทับเจ้าฮิ้วโก้ไว้
ครับ
ท้องจักเดือนก่อน
หกเดือนละพี่จากหกเดือนครับ
หกเดือนโอ้พี่น้องหกเดือนลำโตเง่าอาดลาดครับสูงนี่
โอ้ผมว่าเบียร์ร้อยห้าสิบพี่
เอ้า เนาะ
ครับเบียร์ร้อยห้า
วิ่งสูงกว่าร้อยสี่สิบห้าอยู่ดอก
ร้อยห้าสิบมีครับ
ตาผมไหม
ผมวัดเหรอ
เเห็นร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบมี ครับวัดละ
ใหญ่ดีครับเด้อตัวนี้ใหญ่มันนี้ราคาเท่าไหร่ครับนี่
เดี๋ยวผมเปิดราคาแบบเนื้อแล้วครับตัวนี้ จัดโปรแล้วครับ
งวดทองเนี่ย
ครับ
รับประกันทอง
รับประกันทอง
เปิดราคาเนื้อ
ครับ
ในราคา
เอาสองหมื่นหาครับพี่
สองหมื่นห้าพัน
บอลเอาเลย
โอ
ครับรับ้ รับเองครับตัวนี้บรวมทรงนะครับ ครับ
ตัวนี้คือรับอยู่หน้าคอกครับ
ครับรับเอง
รับหน้าคอก
ครับ
แต่เฮาก็มีรถส่งให้แต่พี่น้องออกค่ารถเองเพราะง่ายเนาะ
แมน แมนครับแมนแมน
พี่น้องออกค่ารถเองครับ
ตลาดเนี่ยหาใส่กับอะไรพี่แล้ว
ใหญ่เง่าร้อยห้าสิบวัตต์มึงแล้วติ
ครับ
ปาดเง่า
ผมไปขายตลาดง้อจอยกว่านี้อีกยังขายได้สองหมื่นกว่าแล้วครับ
โอ้ เอาน่าสนใจ ต่อมาเบอร์สิบหกครับ
อันนี้แม่ลูกครับพี่
เบอร์สิบหกเป็นชุดแม่ลูกลูกแม่
ครับนั่นลูกเพิ่นครับ
โอ้ลูกคือสีงามแท้
งามครับลูกเพิ่น
ลูกตัวที่ไหนเพิ่น
ตัวนี้ลูกลูกแรกครับพี่
เป็นงูลูกแรกลูกพ่อใดครับ
ครับ นี่โบโบลูไหมพี่
บูพอ
ครับแต่ว่าลูกหลอดแหละผมแนมบางทรงแล้ว
บานนี้อายุจักเดือน
สามเดือนครับตัวนี้
ลูกอายุสามเดือนเป็นงูลูกแรกเด้อครับเด้อลูกก็สี่ร้อย
ครับ
ประมาณร้อยยี่
ร้อยยี่สิบครับเบิ้ง
แม่สูงหลายเป็นได
ร้อยสี่สิบ หาลงครับ
อ่ะ มีร้อยสิบห้าบวกลบแม่เนาะ
แต่ว่าลูกนี่งามคักได้พี่เบิ้ง
งามงามงามครับผิวนี่งาม
อู้ถ่ายงามตะนอก
นอกตั้งขาตรงติดเครื่องดำเต็ม พุ่นละพุ่นละ พุ่นละขี้ดื้อ ไล่ส้นเขาเนี่ย
ครับไรส้นเขา
ดื้อๆครับ เพิ่นแม่เพิ่นแนมน้ำ
นี่ครับ
มามาล่ะมา
เบิ้งเลยครับเบิ้งลูก
เอา แม่ลูกครับ
ลูกงามครับ
สีงามทั้งแม่ทั้งลูก เครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกราคาได้ครับ
เอา สามหมื่นหกพันห้าร้อยครับพี่
สามหมื่นหกพันห้าร้อยด้วยครับเด้อนี่ มาเบิ่งคอแข้งขาแม่นี่คอแม่ดำนี่ครับน้ำล่างนี่ย้อนต้นเป็นง้วนหนังหนาเลยครับแม่เพิ่น นมนี่ก็ถือว่าโอ้นมเลี้ยวดีเนาะ
ครับ
โพ่นหาง พอดีบ่ได้ใหญ่บ่ได้อวบเนาะครับเนาะ หนานี่นุ่นเขาท่า
ครับ
นุ่นพอดี ขอสำคัญสีดีบัดนี้ลูก ลูกให้เข้มคัก
ลูกนี่เม็ดบักตาลไหมพี่
อืม หลังนี่เปเลียดเนาะลูกเนาะ
ครับงามครับ
ราคานี่พี่น้องเมืองอยู่ขันอยากได้กะจะค่อยโทรมา
ครับนี่แม่ครับผมว่าต้องซื้องัวแบบนี้ไปเลี้ยงไหมผมว่า
ครับพี่น้องซื้องัวไปเลี้ยงกะ คัดโตที่ลูกงามนี่แหละเป็นแม่ลูกเนาะ
ครับ
ลูกก็แม่ก็บ่ขี้ไล่เด้
แม่บอกขี้ลายครับ
แม่ก็บ่ขี้ไล่ เอาเป็นบ่ฮู้พอดอกแต่ฮู้แต่ว่าเพิ่นงาม
นี่ ครับเบิ้งส่งแล้วครับนี่งามบ่
เบิ่งตามเนื้อตามหนังเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งงัวเอางัวไปเลี้ยงก็เบิ่งตามเนื้อตามหนังเอา
นี่
พอบ่ฮู้ก็บ่เป็นหยังดอก โคตรหางอยู่ใหญ่ ใหญ่โคตรหางมึงครับพุ่นเครื่องดำล่ามเด้ เครื่องดำล่าม ต่อมาครับ เท่าบด
แม่สาว
ไม่ยิ้มหนาครับ <laughs> ออกสีเท่าๆ
ครับ
โอ้ท่ายแม่ ที่เครื่องดำท่ายหนาลูกพ่อใดเนาะครับนี่เนาะ
บ่รู้ไหมพี่
โอ้โห
แม่สาว
อายุจักเดือน
น่าจะปีกว่าแล้วครับ
อายุน่าจะปีกว่าๆ
ครับน่าจะพ่อผสมแล้วผมว่าอีบึกบ่ดนนี่แหละ
ปีนิดๆอืมรอรอเนาะ
ครับ
ซื้อไปก็รอผสมมันขึ้นย่ำใดก็เอาย่ำนั่นแหละพี่น้อง
แม่นครับ
ให้มันขึ้นจักสองสามเที่ยวสักก่อนเด้อ เที่ยวสามค่อยใส่มัน ค่อยโอ้ หนาเนื้อหลาย งัวเนื้อหลายครับ ลูกน้อยๆครับบ้านเฮาว่าลูกหมู นี่โพนงามย้อนดีท้ายนี่เปิดเปิดเลยครับท้ายเปิดออกมาดี สูงประมาณเท่าไหร่ก่อน
ร้อยสี่สิบบวกลบผมว่า
อืมมีร้อยสี่สิบบวกลบ
ครับ
อายุกะเล่าๆปีกว่าๆเนาะ
ครับ
อู้หนังไหม ราคาไหนครับ
เอาหมื่นเจ็ดพี่
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
หมื่นเจ็ดพัน
โอ้พอได้ตัวนี้ไปนี่ ขันผมมักของหนาๆด้วยครับเด้อ
ครับถ้าบ่บ่บ่ตีเรื่องสี
สีไม่ใช่ปัญหาดอกครับพี่น้องขอให้เบิ่งงัวเบิ่งตามเนื้อตามหนัง เหลี่ยมมันครับนี่ครับมันสวย พี่น้องอย่าไปตีสีนะครับขันอยากได้สีแดงกับพ่อแดงทับเข้าไปครับ
แม่นครับ
งัวส้มนี่นี่มันให้แดงแล้วครับเบิ่งท้ายดิครับนี่ท้ายเพิ่นเปิดเพิ่นตูนเพิ่นนุ่นเลยครับนี่ไหม
มึงน่าตัดเลย
ท้ายสวยบัดนี้โค่นหางไงเครื่องดำนี่ครับนี่ ใส่ได้เลย
หมื่นเจ็ดพี่ราคาเนื้อน่ะ
คอขาถือว่าใส่ได้ เป็นงัวดูกหมูครับ เป็นงัวเชื่องๆซ้ำ บ่หารหอดงัวน้อยตัวนี้ <laughs> ลำตัวยาวโอ้เขาท่า มื้อนี้มีกันทั้งหมดสิบเท่านี้เบอร์เนาะ
ครับครับเบิดล่ะ
อืมเมื่อล่ะ
ครับ
มื้อนี้หลายทไปรุ่นเนาะ
ครับ
หลายทไปรุ่นอันพี่น้องเด้อครับจะได้งัวพ่อพันธุ์มาเบิ่งเอาอยู่นี่ครับ
บ่ผิดหวังแท้ๆหลายครับ
แล้วก็งัวสาวน้อยๆนี่ก็มาเบิ่งเอาอยู่นี่ พี่น้องสายพ่อพันธุ์นี่บ่ผิดหวังครับ
แม่นครับบ่ผิดหวัง
มาเลือกเอาอยู่ฟาร์มนี่เลยคัดมา
แม่นครับมีมีสายเลือดดีๆ
ทุกนัด ทุกคลิป
แม่นครับ
มีแต่สายเลือดดีๆมีแต่ตัวบักคักๆเลยมื้อนี้เนาะ
แม่น
เอาเดินทางมาช่วงสุดท้ายมีอีกบ่
ไอ้บ่มีแล้วครับผม
ครับบ่มีก็ อำลาพระจากกันเนาะ
ครับ
พอกันชิปหน้าชิปใหม่ผมอนันต์ทั่ว เอดีฟาร์มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ